สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสุจิตราเกี้ยวสกุลชัยนะคะ พยาบาลวิชาชีพ รพสตบ้านสำขา หมู่หก ตำบลหัวเสือ อำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรประภาสร้อยเสนา อายุ สี่สิบห้า ปี ผู้พิการทางการเคลื่อนไหว ตำแหน่งพนักงานทำความสะอาด อยู่ที่รพสตสามขา จังหวัดลำปาง ได้รับการจ้างงานจากบริษัท อิโต้ไทยวิศวกรรมจำกัดค่ะ
รพสตของเราตั้งอยู่ในเขตพื้นที่หมู่หก แล้วก็ดูแลประชากร หนึ่งพันเก้าร้อย ราย ทั้งหมดเนี่ยค่ะ มีอยู่สี่หมู่บ้าน แล้วก็ การดูแลสุขภาพสุขภาวะของประชาชนนะคะ เป้าหมายองค์กรของเราคือให้ประชาชนทุกคนที่ดูแลในเขตพื้นที่มีสุขภาพสุขภาวะที่ดีนะคะ โดยเน้นการส่งเสริมป้องกันโรค รักษาเบื้องต้น แล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพอะค่ะ ตัวของผู้พิการเองนะคะ มีความภาคภูมิใจแล้วก็ได้เห็นศักยภาพได้พัฒนาศักยภาพของตนเอง แล้วก็ทีมงานของเราอะค่ะ ได้ผู้ร่วมงานที่เพิ่มขึ้น แล้วก็ทำงานเป็นทีมมากขึ้นในการ ช่วยเหลืองาน แล้วก็ ช่วยเหลือประชาชนได้อย่างดียิ่งเลยอะค่ะ ได้พัฒนาแล้วก็ ตัวของผู้พิการได้พัฒนาศักยภาพ ทีมงานของเราก็ได้พัฒนาองค์กรขึ้น มีเพื่อนร่วมงานที่เพิ่มขึ้น มีการสอนงาน แนะนำงาน แล้วก็การจ้างงานเชิงสังคมเนี่ยค่ะ ทำให้ผู้พิการมีเครือข่ายได้ ร่วมงานในพื้นที่ร่วมกับภาคีเครือข่าย แล้วก็ร่วมกับทางท้องถิ่นท้องที่ แล้วก็ทางจังหวัดที่จัดงานนะคะ ทำให้ ผู้พิการได้กลับมาเล่าให้หน่วยงานฟังหรือองค์กรของเราฟังว่าได้พัฒนาศักยภาพตนเองเพิ่มขึ้นของเราที่ได้ผู้พิการมาร่วมงานหนึ่งในทีม เราได้มีการสอนงานของเราเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยค่ะ เบื้องต้นก็วัดความดัน แล้วก็ซักประวัติเบื้องต้นแบบง่าย แล้วก็เราพัฒนาเพิ่มขึ้นคือ การ ช่วยเหลือในกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับหน่วยงานของเรา ค่อยๆพัฒนาศักยภาพเพิ่มขึ้น
ประทับใจที่ได้เข้ามาทำงานที่รพสตบ้านสามขา ตอนเข้ามาทำงานใหม่ๆ ดิฉันไม่ค่อยรู้เรื่องเกี่ยวกับงานเลยค่ะ ก็ได้คุณหมอและทีมงานช่วยบอก ช่วยสอนแนะนำดิฉัน อันไหนผิด อันไหนไม่ใช่ จะคอยตักเตือน แบบกันเอง มันทำให้ดิฉันรู้สึกประทับใจมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่แค่คุณหมอและทีมงานนะคะ รวมไปถึงคนไข้ ที่มารับบริการที่รพสตแห่งนี้ก็เช่นกันค่ะ เวลาคนไข้มารับบริการที่รพสตแห่งนี้ จะคุยเป็นกันเองสนุกสนาน เหมือนคุณหมอและทีมงานเป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งของคุณหมอเลยค่ะ และเวลาออกไปตรวจคนไข้นอกพื้นที่กับคุณหมอ ก่อนจะกลับญาติคนไข้ก็จะมีของติดไม้ติดมือกลับมาด้วยทุกครั้งเลยค่ะ มาทำให้ดิฉัน รู้สึกประทับใจและ รู้จักคนไข้มากขึ้น ที่ได้เข้ามาทำงานที่รพสตสามขาบ้านสามขาแห่งนี้ค่ะ ดิฉันได้เข้าร่วมโครงการ เจ็ดสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน ตั้งแต่ดิฉันได้เข้าร่วมโครงการ เจ็ดสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน ดิฉันก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน ของดิฉัน ดีขึ้นค่ะ แต่ก่อนดิฉันไม่ค่อยชอบออกกำลังกาย แต่พอได้มารู้จัก เจ็ดสิบ วันมหัศจรรย์ของฉัน ดิฉันก็เริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรม โดยการปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านเป็นเวลา สามสิบ นาทีทุกวันหลังเลิกงานค่ะ ดิฉันได้นำเงินเดือนที่ได้ส่วนหนึ่งฝากบัญชีไว้ค่ะ อีกส่วนได้แบ่งไปซื้อผลไม้ตามฤดูกาลมาขายในวันหยุด มันทำให้ดิฉันมีรายได้เพิ่มขึ้น ถึงไม่เยอะแต่ก็ทำให้ดิฉัน พอกินพอใช้ค่ะ การช่วยเหลือชุมชนและสังคม เวลามีงานวัด ดิฉันก็จะไปช่วยร่วมกับชาวบ้าน กวาดบริเวณวัด เช็ดเก้าอี้ ล้างห้องน้ำ และเตรียมอาหารไว้ให้แขกที่จะมาทำบุญที่วัด และร่วมบริจาคสิ่งของเพื่อใช้สอย และเป็นประโยชน์แก่คนในชุมชนค่ะ การสนับสนุนโมเดลวันละสิบบาท ดิฉันได้ให้การสนับสนุนโมเดลวันละสิบบาท เพื่อต่อยอดให้คนพิการได้มีโอกาสมีงานทำเหมือนดิฉัน โดยการสนับสนุนเงินไปยัง สมาคมสร้างเสริมโอกาสและอาชีพคนพิการไทยไปอย่างต่อเนื่องค่ะ
ท้ายสุดนี้ค่ะทางทางองค์กรเราต้องต้องขอขอบคุณบริษัทอีตันไทยวิศวกรรมจำกัดมากเลยค่ะในการสนับสนุนผู้ร่วมงานของเราให้ทำงานเป็นทีมเพิ่มมากขึ้นค่ะขอบคุณมากค่ะ